มาดูดาดฟ้ากันพาขึ้นดาดฟ้านะ
ไม่เคยมาแล้วมันงงจริงอ่ะ
พี่พงษ์ทำที่ ทำที่นั่น เวลาช้างเข้ามานะ เขาจะทำที่ ที่ดักช้างนะช้างจะลงมา กินอาหารกัน
เขาเข้าด้วย
โอ้ย โอ้ยมัน
เข้าด้วยอยากเข้า
แล้วใครจะตายล่ะทีนี้
มาจะถ่ายให้
อยากเข้าอยากเข้าอยากเข้า
โอ้ยดู
ไหนอ่ะ
วิวสวยมากเลยดูสาวๆเขาถ่ายรูปกัน
ไม่เห็นครบไหมเนี่ย
อ่ะก็ตายเอ้า
ดูดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊เขาถ่ายทีหลังเราถ่ายก่อนไง
สวย
อ่าอ่าเดี๋ยวท่านตาย
แข็งไปกันไอ้นันดอกมัง แข็งเป็นใบถอน ต้องลงเฟซเลยนะ
ดูวิวดิเพื่อนๆได้สวยมากเลย
ต้องลงด้วยต้องลงด้วย
ดูเป็นชั้นๆเลย
ไม่ทนแม่มันก็ร้อนมันก็เหนื่อย
อ่า
ถ่ายสวยนะ
หนึ่งสองสาม
แก
ไอ้รูปไอ้รูป อ่าดูเอง
ลงเลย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 
พอใจบ่พอใจบ่ ลงแล้วแท็กเอแท็กได้
ฉันไม่มีเน็ต
อืม ลงย้อนหลังได้
โอ้ยสวยสวยสวย
ลงเลยลงเลยลงเลย
โอ้นี่ นึกถึงว่าเราไปภูทับเบิกกัน
อย่าช้าอย่าช้า
เออเนี่ยมันเหมือนนะ
เนาะไม่ต้องไปไกล
ก็นั่นน่ะดิบ้านเราก็สวยอยู่แล้วโอ้โหหาที่ไหนสวยได้นี่
บ้านเราไอ้ทำเลสวยนี่
นู่นน่ะแล้วป่าทุเรียนใครตะปาเหรอ
ใช่แล้ว
แล้วที่ทางไปที่จะแปลป่ายางจะแปลเหรอ
สวย เห็นเห็นโคนยางฉันเลยเนี่ยน่ะ นั่นน่ะโคนยางฉัน
ดูนะเหมือนหมอก
ไปไปทุบแดนตะโตไอ้นั่นแหละ
ตรงมาตอนเช้าหน่อยเนาะแล้วจะเห็นหมอกเนาะ
เออแม่